ในเรื่องของความพร้อมไปแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของชาวเชียงใหม่กันบ้างค่ะ ว่าอยากได้อะไรต่อรัฐบาลชุดใหม่นะคะ ซึ่งเขาก็ได้มีการสะท้อนความคาดหวังต่อรัฐบาลชุดใหม่ค่ะ บอกว่าขอคนซื่อสัตย์ทำจริง เข้ามาแก้ปัญหาเศรษฐกิจฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงการปราบคอร์รัปชันและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไปฟังเสียงชาวเชียงใหม่กันค่ะ
แม่อยากได้คนที่ ทำจริง เนาะทำจริง ในเมื่อพูดไปแล้วพูดไปแล้วก็ต้องทำให้ได้นะเนาะ แล้วเรื่อง เรื่องการที่บริหารประเทศเนี่ยเนาะอยากให้มีแต่คนที่ซื่อตรง นะคะซื่อตรงแบบว่าเดี๋ยวนี้มันอู้ซื่อๆว่าบอกว่าระดับไหนคอร์รัปชันเยอะมาก ตอนนี้ก็เป็นปากท้องของชาวบ้านเนาะ คือเศรษฐกิจตอนนี้เศรษฐกิจแม่ว่ามันลดถอยลงเพราะว่าแม่เป็นคนค้าขายค้าขายเล็กๆน้อยๆโอเคผ่านไปได้แต่ว่า คนที่เปิ้นทำเริ่มต้นใหม่ๆนี่รู้สึกจะลำบากหน่อย แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ควรจะปราบเพื่อหมดเลย เพราะว่าเจอเยอะมากเจอเยอะมากหมายถึงว่า คนรอบตัวแม่นี่เจอหลายหลายหลายคน นะคะหลายคนมากโดน โดนหลอกลวงเรื่องเงินเนี่ยเป็นหลายล้านนะ เขามีเป็นสวัสดิการครูเขาได้เงินมาเนี่ยบางทีเปิ้นก็บ่ฮู้เท่าทันเนาะเล่ห์เหลี่ยมของคนโกงเนี่ยอันนี้แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยควรจะปราบทั้งหมดเลย อันนี้ควรจะปราบมาก
เชียงใหม่เรามีต่างชาติเยอะใช่ไหมคะ ก็บางครั้งต่างชาติเข้ามา ในตลาดชุมชนเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้ใช้เทคโนโลยีทางทางด้านธุรกรรมทางการเงินให้กับเขา เช่นการใช้ คิว อาร์ Code ในการสแกน เพราะว่าบางครั้งลูกค้ามาคือแบบคุณสามารถใช้ credit card ได้ไหมร้านคุณ แต่เรารู้ว่าร้านค้าเล็กๆเราอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้ตรงนั้นแน่นอน ฉันสามารถใช้ mobile banking จากประเทศฉันได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติทำอย่างนี้ได้น่าจะ ทำให้เศรษฐกิจมันมันมัน flow ขึ้นการใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจับจ่ายไม่ต้องหยิบเงินสดอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะใช่ อันดับแรกเลยของเราคืออากาศใช่อากาศถ้าอากาศดีอากาศโปร่งใสจริงๆเชียงใหม่เราเราเป็นเมืองเศรษฐกิจที่ดีทั้งทั้งเขาเรียกว่า เรามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเศรษฐกิจอะไรเงี้ยดีถ้าเกิดว่าอากาศดีนักท่องเที่ยวสามารถมาได้ทุกฤดู ใช่ไหมคะหน้าร้อนนี่คือแม้แต่คนเชียงใหม่ยังไม่อยากอยู่เชียงใหม่เลยค่ะ ถ้าอากาศดีทุกอย่างจะดีขึ้น
ครับความคาดหวังนะ
ค่ะ